กำแพงเพชรนำกลุ่มภาคเหนือตอนล่างสองจัดงานสินค้าเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ นายประดิษฐ์ ภู่พัด พาณิชย์จังหวัดนครสวรรค์ ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้า มหกรรมสินค้าเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์ Good Food Good Fresh พร้อมด้วยนางพนิดา วานิชรัตน์ พาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชร นายประเสริฐ ฝ่ายชาวนา พาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ ผู้แทนพาณิชย์จังหวัดพิจิตร ผู้แทนพาณิชย์จังหวัดอุทัยธานี ผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมงานชมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินลูกทุ่งชื่อดัง ยิ่งยงยอดบัวงาม โดยมีดีเจอันนบกิติกุล ทำหน้าที่พิธีกรของงาน มหกรรมสินค้าเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์ตามโครงการส่งเสริมและเพิ่มช่องทางการตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัย ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ การจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้า มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริม สร้างโอกาสและเชื่อมโยงตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์ ของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนตอนล่าง สอง ออกสู่ผู้บริโภคในภาคเหนือ สร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชนผู้ประกอบการ สินค้าเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์ ได้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาตนเองในการบริหารจัดการ และประกอบธุรกิจการค้าสามารถแข่งขันได้ ภายใต้ระบบการค้าเสรี เพื่อประชาสัมพันธ์สินค้าเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์ ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย พร้อมทั้งกระตุ้นให้เกิดการบริโภคมากยิ่งขึ้น โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือเกษตรกรผู้ประกอบการ สินค้าเกษตร เกษตรปลอดภัย เกษตรอินทรีย์ สินค้าเกษตรแปรรูป และอื่นๆ กิจกรรมการจัดงานมหกรรมสินค้าเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์ Good Food Good Fresh จัดระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ โดยได้รวบรวมสินค้าเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์และสินค้าเกษตรแปรรูปของจังหวัดนครสวรรค์ กำแพงเพชร พิจิตร อุทัยธานี รวมจำนวน หกสิบ ราย นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สำหรับเวทีกิจกรรมสินค้านาทีทอง การแสดงศิลปวัฒนธรรม การแสดงดนตรี เพื่อสร้างความบันเทิงให้กับผู้เข้าชมงานตลอดช่วงเวลาการจัดงานเป็นประจำทุกวัน
เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ Downy Anti-Bac ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ Downy Anti-Bac